สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ PLC Center ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ตัว Modbus IoT Board เวอร์ชัน2.0 ของเรานะครับ ให้สามารถที่จะลิงก์กันกับในส่วนของ PLC Wecon นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น LX2E นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมัน support ตัวของ Modbus RTU RS485 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวบอร์ดของเราได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกนะครับ ตัวบอร์ดของเรานะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ PLC ได้ทุกยี่ห้อนะครับ ขอแค่มันรองรับตัว Modbus RTU นะครับ Modbus 485 นะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็มีคลิปนะครับในการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว บอร์ด FX3U นะครับ EP ที่ 2 นะครับ FX3U บอร์ดของ PLC จีนนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็น FX5U นะครับของตัว Mitsu แท้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ EP ที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อผ่าน ตัว Wecon กันนะครับ PLC Wecon ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะ ลิงก์นะครับตัว Modbus ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีวิธีการนะครับเชื่อมต่ออย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปนี้เลยนะครับ ตัว manual นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู manual มันนิดนึงนะครับ ตัว manual ของตัว Wecon ตัวนี้นะครับ PLC ของมันเนี่ยตัว 485 นะครับ มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ รุ่น LX ของมันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่2 port นะครับ 485 port แรกกับ port ที่ 2 นะครับ ซึ่งตัว port แรกเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับโปรโตคอลของมันเองนะครับ ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านตัว Modbus ได้นะครับแต่ว่าตัว port ที่ 2 ของมันนะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านตัว RS485 เป็น Modbus RTU ได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะแถมมาให้1 port อยู่แล้วนะครับ เราแค่ config มันนะครับ มันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็ตัว address นะครับ address ที่อยู่ภายใน PLC นะครับ เนื่องจากว่าตัว Wecon เนี่ยมันจะทำ คล้ายๆกับตัวของ Mitsu นะครับ Mitsu เพราะนั้น address ของมันก็จะ มีความคล้ายคลึงกันนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัวนี้เป็น manual ของ Wecon นะครับ เพราะนั้น ในส่วนของนะครับของ Data ที่เราจะอ่านนะครับ ก็คือเป็นช่วง D0 นะครับ ตั้งแต่ D0 จนถึง D 8255 นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ ผ่านตัวบอร์ด Modbus IoT ของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ D0 ถึง D 825 ตัวนี้นะครับ เราจะเริ่มอ่านที่ address ไหน ก็ได้นะครับ แต่เราอ่านแค่ 40 word นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ในการใช้งานนะครับสำหรับบอร์ดของเรา โอเคนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับ ว่ามันจะมีวิธีการยังไงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผมพาไปดูในส่วนของ PLC นะครับ ตัวนี้ นะครับ PLC กับเนี่ยครับกับตัวบอร์ดของเรานะครับ PLC Wecon นะครับ กับตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูตัวรุ่นของมันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ข้างๆนิดนึงนะครับ ตัวรุ่นของมันนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น LX2E นะครับขีด1212 MR นะครับ จริงๆ รุ่นไหนก็ได้นะครับ อย่างที่บอกขอแค่มันรองรับตัว Modbus นะครับ RTU นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูในส่วนของ พอร์ตของมันนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ก็คือพอร์ตนี้นั่นเองนะครับ ที่ผมต่อเห็นไหมครับ ผมสายออกนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับก็คือ COM 2ของมันนะครับ ที่มันรองรับตัว Modbus RTU นะครับ ก็จะเป็น A กับ B เห็นไหมครับ A กับ B ตรงนี้นะครับ A ก็เป็น A เข้าบอร์ดของเรานะครับ เวลา wiring นะครับ แล้วก็ B ก็เข้า B ของบอร์ดของเรานะครับ ผมพาไปดูบอร์ดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือเป็น A กับ B นะครับ ตัวบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ซูมนิดนึงนะครับ ผมพาดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ บวกนะครับ ก็คือสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ เข้า A บวกเห็นไหมครับ แล้วก็สีน้ำเงินตัวนี้เข้า B ลบนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแม้สองพอร์ตนี้นะครับที่เราใช้นะครับ ถ้าเราดูตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ก็เนี่ยครับ A กับ B นะครับ เนี่ยครับ สีน้ำตาลอยู่นี่นะครับ แล้วก็ B สีน้ำเงินอยู่นี่นะครับ ก็ต่อแค่2สายแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับผมซูมเอาออกนิดนึงนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับ มันเป็น RxTX เห็นไหมมันวิ่งสลับกันนะครับ ก็มันทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ในส่วนของการ config นะครับ ตัว PLC กันก่อนนะครับ ว่ามันจะ ลิงก์ยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวผม จะปิดนะครับ ปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ ถามว่า exit ไหมนะครับ ตอบ yes ไปเลยนะครับ เปิดโปรแกรมนะครับตัวของ Wecon ขึ้นมานะครับ อันดับแรกนะครับ ง่ายมากนะครับ วิธีการ config ของมันนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา new project ขึ้นมานะครับ อันนี้คือเราสร้างใหม่เลยนะครับ ตัว CPU ของมันนะครับ เราเลือกเป็น LX CPU นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนรุ่นนะครับ เลือกให้ตรงนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น LX2E นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับLX2E เห็นไหมครับ ก็เลือกให้ตรงรุ่นนะครับ LX2E LX2E นะครับปึ๊บนะครับ ตัวนี้สร้างเป็น ladder project นะครับ โอเคไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ในส่วนของ PLC Guide ตัวนี้เลยนะครับ เลือกปุ๊บนะครับ เราเลือกเป็น Instruction Wizard ตัวนี้นะครับ กดโอเคไปนะครับ จากนั้นนะมาเลือกที่ RS Instruction นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการเห็นไหมครับ เป็นการเชื่อมต่อนะครับ ผ่าน Modbus Communication นะครับ กด next ไปนะครับ จากนั้นมันมี port อยู่เยอะเลยเห็นไหมครับ แต่ว่า port ของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็น COM 2นะถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น COM 2นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันเขียนว่า COM 2อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ COM 2ครับนั้นเราก็จะลิงก์ผ่าน COM นี้นะครับตัว Modbus นะครับก็เลือก COM 2นะครับ แล้วก็ next ไปเลยนะครับ จากนั้นมันจะมี ladder ตัวอย่างตัวนี้เห็นไหมครับ ที่มันจะสร้างนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเลือกตัว PLC ตัวนี้เป็น Modbus Slave นะครับ เพราะว่าตัวบอร์ดของเราเนี่ยจะเป็น Master นะครับ เราจะ fix ไว้เป็น Master นั้นตัว PLC ก็จะเป็น Slave นะครับ ตัวนี้ก็จะให้เป็น Slave 1นะครับ Slave 1 Slave ID 1นะครับ ก็มาในส่วนของ baud rate ตัวนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ Data Length ต้องเป็น 8 นะครับ แล้วก็ Priority Check ต้องเป็น None นะครับ ตัวนี้นะครับ empty หรือ None นะครับ แล้วก็ Stop Bit ต้องเป็น 1 นะครับ ส่วน Baud rate นะครับ นี่นะครับ เราสามารถที่จะกรอกในส่วนของนะครับบอร์ดของเรานะครับ กับตัวของ PLC ได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยตัวบอร์ดผมตั้งเป็น 9,600 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เลือกให้ตรงกันนะครับ เป็น 9,600 นะครับ 9,600 ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดของใครอยากได้เร็วๆมากกว่านี้ก็ต้องตั้งตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัว Serial Communication นะครับ เลือกเป็น RTU นะครับ แล้วก็ Time out Setting นะครับ อันนี้ตั้งไว้สัก100 millisec ก็ได้นะครับ ทีนี้ส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ให้เรา ไม่ต้องตั้งค่าตัวนี้นะครับ มาติ๊กตรงนี้นะครับ เป็น Station ของมันนะครับ เลือกเป็น Station 1 นะครับ ถูกแล้วนะครับ ตัวนี้มันได้ถึง 255 เลยนะครับ ตัวนี้ Station ของมัน เราเลือกเป็น Station 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ ladder ตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ complete ไปนะครับปึ๊บนะครับ โอเคไหมครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้าสมมุตินะครับ สมมุติ เดี๋ยวผม delete เดี๋ยวผม copy ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ copy แล้วผมก็ delete นะครับ สมมุติว่าผม compile นะครับ ดู PLC นะ ตอนนี้มันลิงก์ก็ได้อยู่ใช่ไหมครับผม compile ปึ๊บนะครับ แล้วผมก็ นะครับ อันนี้มันให้ save นะครับ เราก็ save เป็น 3 save ไปก่อนนะครับ ผมจะดาวน์โหลดตัวโปรแกรมเปล่าๆลงไปก่อนนะครับ ต้อง transfer setup ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกเป็น USB นะครับ connection โอเค แล้วก็โอเคไปนะครับ ผมจะดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมเปล่าๆก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตในส่วนของ PLC ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไงดีอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับผมจะดาวน์โหลดโปรแกรมเปล่าลงไปนะครับที่โปรแกรมพารามิเตอร์นะครับ X นะครับ ตอบ yes ไปเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ กด run เห็นไหมครับ ตัวอันนี้นะครับ มันจะ ลิงก์กันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวนะปิดก่อนนะครับ close นะครับ เหมือนมันยังเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลอง write อีกทีหนึ่งนะครับ พารามิเตอร์โปรแกรมนะครับ ลงไปแล้วนะครับ มาไหม มาไหมนะครับ ผมลองปิดไฟนะครับ ดับแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ปึ๊บ นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ก็คือมัน ลิงก์กันไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมลอง read from PLC ขึ้นมานะครับ ไม่มี ladder อยู่นะครับ ตอนนี้ไม่มี ladder อยู่นะครับ เพราะนั้น ค่าของมันนะครับก็จะไม่ขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูในโทรศัพท์นะครับ ว่าค่ามันขึ้นไหมนะครับ มันจะไม่มีค่าอะไรวิ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นใน สมาร์ทโฟนนะครับ ในแอปลิงของเรานะครับ ที่เราเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะไม่มีค่านะครับขึ้นนะครับ แต่ว่าบอร์ดของเราเนี่ยสั่งงานได้ปกตินะครับถ้าเราดูนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็สั่งได้ปกตินะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับลอง นะครับ สร้างตัว Modbus 485 นะครับ เป็น Station 1 นะครับ 9600 8 non 1 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ Complete นะครับปึ๊บ แล้วก็ compile นะครับ F4 ก็คือ compile นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด write to PLC ตัวนี้นะครับ ก็ติ๊กนะครับ โปรแกรมกับพารามิเตอร์นะครับ X นะครับ ปึ๊บนะครับ ดูนะครับ complete แล้วนะครับ run นะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ สมมุตินะครับผมจะตอนนี้ค่าที่มันอ่านได้นะครับ โดยปกติของตัวบอร์ดเราเนี่ย มันจะอยู่ที่ตั้งแต่ D0 จนถึง D39 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่านะ สมมุตินะครับผม เขียนโปรแกรมนะครับเขานะครับ เหมือนมิตซูเลยนะครับ กด F5 นะครับ แล้วก็ ใส่เป็น M8013 นะครับ เป็นนับทุก 1 วินะครับ นับเข้า D0 นะครับ ก็จะเป็น F8 นะครับ ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชัน INC นะครับ นับขึ้นนะครับ ไว้ที่ D นะครับ 0 นะครับ ปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ F5 นะครับ เป็น M8012 นะครับ นับทุกๆ100 millisec นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปที่ D1 นะครับ F8 นะครับ แล้วก็ INC นะครับ ไปที่ D1 นะครับ นะครับปึ๊บ นะครับ แล้วก็สมมตินะครับ ผมให้มันมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ตัวลายแจ้งเตือนของเรานะครับ ก็จะอยู่ระวางเอเลไว้ที่ ตั้งแต่เห็นไหมครับ D 35 หรือ V 35 ตัวนี้นะครับ V 35 ตัวนี้ก็คือเป็นค่าที่เราตรวจสอบนะครับ ค่าที่เรา เช็คนะครับ เพราะนั้นเราจะให้มันนับที่ นะครับ copy มาวางอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น D 35นะครับ แล้วผมก็ กด F4 นะครับ compile นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ write to PLC ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ execute นะครับปึ๊บนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมลองออนไลน์ดูนะครับ ออนไลน์ PLC ก็มาที่ตัว Monitor Edit ตัวนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้มันก็นับอยู่นะครับ ค่าของมันนะครับ ถ้าเราดู นะครับ มันก็นับไปเรื่อยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้อาจจะให้มัน นับ diff up นิดนึงนะครับ มัน นะครับ ได้ไหมนะครับ เห็นนะครับ เป็น diff up นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะได้ไม่ต้องนับเร็วมากนะครับ ตัวนี้ F4 นะครับ ตัวนี้เราก็ reset ค่าหน่อยนะครับ reset ค่าหน่อย ใส่ค่าเป็น0ไปนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่ค่าเป็น0ไปนะครับ D1 นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไปดูนะครับ ในส่วนของ Blynk เรานะครับแอป Blynk เรานะครับ ก็จะมีค่าวิ่งอยู่นะครับ เพราะว่า นะครับมัน map กันแล้วนะครับ ถ้าเราดู นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับก็จะตรงกันใน PLC แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็นค่า D0 นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เราไปดูนะครับในส่วนของ ตัวนี้นะครับย่อนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ70นะครับ ตัวนี้นะครับ630นะครับ75 76 77นะครับ78นะครับ นะครับก็จะตรงกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้ผมตั้งค่า alarm ผ่านไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้มันลอง alarm ดูนะครับ ตัว alarm นะครับ ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ไปในส่วนของไลน์นะครับ การแจ้งเตือนผ่านไลน์ ตั้งในมือถือนะครับ ผมมาที่เคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับถ้าเราดูนะครับ ตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้ผมตั้งคร่าวๆนะครับ ก็คือ นะครับ ตัวนี้ก็คือค่าที่มันนับอยู่ปัจจุบันนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ค่านี่ออก นะครับ ก็คือหมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดใช้นะครับ use not use นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เราให้มันส่งทุกๆ60 วินาทีนะครับ แล้วก็ส่วนค่านะครับ max min นะครับ min ก็คือ0นะครับ0ก็คือเราไม่ตั้งค่านะครับ ส่วน max ก็คือเราตั้งไว้250นะครับ ถ้าเราเปิดใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันนับครบ250 หรือเกินนะครับ มันก็จะส่ง อะไรส่งไลน์แจ้งเตือนเรามานะครับ ตัวนี้ก็คือผมทำเป็นเคาน์เตอร์นะตัวนี้อ่ะผมเปิดใช้นะครับ ผมเปิดใช้ตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่ address ที่ 35 นะครับ ถ้าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ PLC นิดนึงนะครับ ที่มันนับตัวนี้นะครับ นั้นนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันนับจนถึง 250 นะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านไลน์ขึ้นมานะครับ ลองดูนะครับว่าแจ้งหรือเปล่า ครับ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ สมมุติผมรีบแล้วกันนะครับ เป็น 240 นะครับ ปึ๊บนะครับ 240 นะครับ ปึ๊บนะครับลองดูนะครับ ดูว่ามันจะแจ้งเตือนนะครับ ว่าอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น message max นะครับ ก็คือมันจะโชว์ค่าตัวนี้นะครับ พร้อมกับค่าตรงนี้นะครับ ข้อความนี้มาแล้วเห็นไหมครับถ้าเราดูนะครับ ก็คือมันบอกว่าจำนวนงาน ได้เกินเป้าหมายที่กำหนดไว้ก็คือข้อความนี้เลยนะครับจำนวน 241 นะครับ 241 ตัวนะครับ ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราตั้งให้มันถี่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ ผมจะให้มันส่งทุกๆ5 sec แล้วกันนะครับปึ๊บนะครับ ครบ5 sec มันก็จะส่ง message ตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ มาแล้ว 267 แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ5 sec เห็นไหมครับ 274 มาแล้วนะครับ เพราะนั้นทุกๆ 5 วิมันก็จะถ้าค่ามันเกินนะครับ มันก็จะส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้อีก option หนึ่งนะครับ ก็คือการนะครับ การเขียนข้อมูลลง Google Sheet นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว Google Sheet ของเรานะครับ ตัวนี้ผมก็เซตค่าไว้แล้วนะครับ สมมุตินะครับ ผมลบของเก่าทิ้งไปก่อนนะครับ delete ไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนไลน์เนี่ยเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ปิดการใช้งานไป ครับทีนี้นะครับ ตัวข้อมูลเห็นไหมครับ ตอนนี้มันว่างอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุตินะครับ ผมจะให้มันส่งข้อมูลเข้า Google Sheet นะครับ ผมก็แค่ไปเปลี่ยนค่าใน D นะครับ D 40 ให้เป็น 1 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผม มาในส่วนของ Data นะครับแป๊บนึงนะครับ ส่วนของ Data นะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับDevice Monitor ตัวนี้นะครับ Data นะครับ ตั้งแต่ D0 นะครับ ปึ๊บนะครับ จนถึง D40 อันนี้คือค่าที่มัน นับอยู่นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาดูที่ D40 ก็คือค่านี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น 1 นะครับ มันก็จะส่งข้อมูลไปที่ นะครับ Google Sheet นะครับของเรา ที่เราได้เตรียมไว้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นนะครับผมจะใส่ค่าตรงนี้เป็น 1 นะครับ เราดูนะครับ ก็ฟอร์สค่าเป็น 1 นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เซตไปปุ๊บนะครับ ดูข้อมูลนะครับเข้าไหมนะครับ มาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือค่าที่มันนับนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของ ค่าจริงๆของมันนะครับ ก็คือตั้งแต่ D0 เนาะ เห็นไหมครับ400 กว่าไปแล้วนะครับ ถ้ามุดนะครับ ผมแก้ค่าตรงนี้เป็นสัก เท่าไหร่ดีนะครับ 9999 นะครับ 4 ตัวนะครับเซตไปก่อน นะครับปึ๊บนะครับเนี่ยเป็น 999 นะครับ ที่ D7 นะครับ ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยน D40 นะครับ เป็น 1 นะครับ มันก็จะเขียนค่าลง Google Sheet นะครับ D40 นะครับใส่เป็น 1 นะครับเซตปึ้งเข้าไปนะครับ ดูนะครับ มาแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น 999 นะครับ เพราะนั้นก็คือบอร์ดของเราเห็นไหมครับ มันก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัว V-Box ของเรานะ ของตัว Wecon ของเรานะครับ ตัว PLC นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ มันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับ ทุก PLC เลยนะครับ ขอแค่ PLC ตัวนั้นรองรับตัวของ Modbus RTU นะครับ ก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับ ใครที่แบบหาคลิปไม่เจอนะครับ หาคลิปการ setting ไม่เจอนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ที่ช่องนะครับ ช่อง YouTube นะครับของ PLC Center นะครับ ให้เราไปที่นะครับ วิธีการนะครับสมมุตินะผมเข้า Google เลยนะครับ เข้า Google นะครับ พิมพ์ เข้า YouTube ก่อนนะครับ เข้า YouTube ก่อน จากนั้นนะครับให้เราไปที่ search คำว่า PLC Center นะครับ อย่างนี้นะครับ Enter เข้าไป จากนั้นนะครับให้เรา มาที่ช่องนะครับ มาที่ช่องอย่างนี้นะครับ คลิกมาที่ช่องเลยนะครับ แล้วก็มาที่ playlist ตัวนี้นะครับ เพราะว่าวิดีโอมันมีเยอะนะครับ ตอนนี้ให้เรามาที่ playlist นะครับ แล้วก็มาเลือกในส่วนของเนี่ย IoT board ตัวนี้นะครับ IoT board ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ผมจะลงคลิปเกี่ยวกับตัว IoT นะครับบอร์ดของเรานะครับ ที่วิธีการเชื่อมต่อนะครับ พร้อมกับคู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ การเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น PLC board PLC Mitsu PLC Omron Keyence นะครับ PLC Siemens อะไรพวกนี้นะ ผมก็จะมาลงใน playlist ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเข้ามาดูในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับเราสามารถดาวน์โหลดคู่มือการใช้งานนะครับ ที่ในส่วนของล่างคลิปนะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ คู่มือการใช้งานตัวนี้นะครับ ก็โหลดไปนะครับ คุณก็จะได้ตัวไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับไฟล์ตัวนี้นะครับ เพราะนั้น เราก็สามารถที่จะเข้าถึงนะครับทุกช่องทางนะครับ ในการใช้งานตัวบอร์ด Modbus IoT ตัวนี้ของเรานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด ติดตามให้เราด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ